หลวงปู่นะครับ
ส่วนนี้ไม่ธรรมดาครับที่รู้ครับนะครับ เดินทางไปต่างประเทศ ไปสอนนะครับ ไปสอนถึงต่างประเทศนะครับ สำหรับพลังเอ็มศิษย์หลวงปู่แพ่งนะครับ
นะครับพลังเอ็มนะครับชกเป็นคู่เอกนะครับคืนนี้นะครับ
นะครับสำหรับพลังเอ็มครับ พลังเอ็มศิษย์หลวงปู่แพ่งนะครับ เป็นลูกชายนะครับของนะครับ ผู้พานมอเต็มชำนาญหรือว่าคุณพี่สมจิตบุตรดี
มีวิดีโอถ่ายนะครับถ่ายไว้นะครับวิดีโอครับ
ค่าตัวครับนะครับค่าตัวหลักหมื่นครับนะครับในการชกนะครับสำหรับพลังเอ็มศิษย์หลวงปู่แพ่งนะครับส่วนยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่าตัวนะครับแต่ละเวทีนะครับยอดขุนศึก ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับหรือว่าน้องบัสนะครับในมุมแดงนะครับเป็นบุตรชายของ คุณธีระไทยร้อนนะครับคุณปิ่นไทยร้อนนะครับหมู่ ในทีนี้นะครับ ถือว่าปีนี้ครับ พลังเอ็มนะครับจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้หรือไม่ ที่ผ่านมาหลายปีครับพลังเอ็มศิษย์หลวงปู่แพ่งนั้นเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยการน็อกนะครับที่เวทีชั่วคราววัดเมืองไทยของเรานะครับทีนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจขอเชิญ พลังเอ็ม แข้งซ้าย
เอาสามมวยแล้วนะครับ
เสียแล้วครับพลังเอ็มเสียแล้ว
โอ้ เป็นสนามครับสนามครับสนามเลยเป็นสนามเป็นสนามเลย
เอาครับ ดูครับ ใครออกก่อนได้เปรียบ
เสียว โดนหักเหลี่ยมครับ
เหลี่ยม
โดนหักเหลี่ยมครับ
เหลี่ยมนะครับ
โดนหักเหลี่ยมครับโดนพลังเอ็มหักเหลี่ยมลงไป
ดูความพร้อมมาแล้วพลังเอ็มใจขวา
จับเลย
เอาซ้ายขวา ขวา โอ้สุดยอดครับคุณครับ ดูแล เหมือนกับคนมี มาตรฐานไม่ต่ำกว่า200,000นะครับคู่นี้นะฮะถ้าชกอยู่ที่มาตรฐาน
ยกที่สองครับ ยกที่สองตีมวยมา
ยกนี้ยกสุดท้ายนะครับยกที่สอง โอ้โหผู้พันบอกว่าสามยก ขวา สามยกสามยก ไปไป โอ้โห เอา สู้กันไปสู้กันมาจังหวะ
เสีย ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้าย เอาละ ยอดขุนศึกบอกขอกำลังใจกองเชียร์หน่อย ว่างั้น
ยกสุดท้าย จบ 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 ขวา ขวา ขวา
เรียนเชิญท่านนายกทักษิณ
รู้เรื่อง รู้เรื่อง ยังวันนี้เผา อุ่น ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก
นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ช่วยปกปิดป้องภัยให้ลูกหลาน ให้ทุกท่านมีอายุยิ่งยืนนาน สุขสำราญตลอดไป ปีใหม่เทินครับ
ไชโย ไชโย ไชโย
ขอ